นอกจากที่ หนึ่งหมื่นบาทแล้วเนี่ยก็คงจะอยากจะรู้ว่าเป็นโครงการคูณสองซึ่ง เราเคยนำเสนอนะครับว่า กลุ่มที่พอจะมีเงินเหลือเนี่ย ถ้าเรารู้จักที่จะเอาเงินจากกระเป๋าเขาออกมาเนี่ยมาใช้จ่ายนะ ก็คงจะเป็นการกระตุ้น ที่ดีมากนะครับต่อจากที่ หนึ่งหมื่น บาทนะนะก็ถ้าอย่าง รัฐบาลไม่ต้องไปให้เขา ห้าพัน นะให้เขาจ่ายก่อน ห้าพัน นะเรารัฐบาลก็ให้เขาอีก ห้าพัน คิดว่านี่คงจะได้ผล อีกส่วนหนึ่งก็คนที่มีตังค์นะก็ยัง ยังไม่ตัดสินใจใช้จ่ายและช่วงที่มีเทศกาล ที่จะมาถึงนะครับก็เป็นในลักษณะ e-receipt กันแล้วกันนะที่เราเคยทำก็คือเขา จ่ายใช้จ่ายไปเท่าไหร่แล้วก็ไปหักภาษีนะได้ในในปีหน้าก็ทำให้เม็ดเงินสดเนี่ยของรัฐบาลก็ไม่ต้องใช้มากขณะเดียวกันก็จะทำสามารถจะทำให้คนเหล่านี้เนี่ยออกมาซื้อจับจ่ายใช้สอยนะซื้อของทำให้คนขายของก็ขายออกทำให้ผู้ผลิตเองก็สามารถที่จะเพิ่มผลผลิตระบายสต็อกในปลายปีด้วยนะก็ทำให้แรงงานของเขาเนี่ยจะสามารถมีรายได้เกี่ยวกับเรื่อง overtime หรือล่วงเวลาด้วยผมว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งที่น่าทำเร็วมากที่สุดอีกเรื่องหนึ่งก็คือ เพื่อเป็นการจูงใจด้วยนะให้คนซื้อด้วยก็คือ ลดราคาสินค้านะครับ ทางกกร.เรายินดีนะกับกระทรวงพาณิชย์เนี่ยเราก็จะไปจัดงานนะใน สถานที่ต่างๆในจังหวัดต่างๆเพื่อลดราคาสินค้าเป็นการ ฟื้นฟูนะครับหลังจากที่น้ำท่วมด้วยผมว่าถ้าสิ่งเหล่านี้ทำไปด้วยกันนะครับคงจะมี ผลกระทบในในทางด้านบวกทางเศรษฐกิจครับ